สวัสดีครับพี่น้องครับเรายังต่อเนื่องกันในพระธรรมวิวรณ์ เราเข้ามาในพระธรรมวิวรณ์บทที่8แล้วนะครับ เข้าสู่การแกะตราดวงที่7หลังจากที่บทที่7นะที่เราได้ศึกษากันไป เป็นเรื่องที่ถูกคั่นมาระหว่างการแกะตราดวงที่6และดวงที่7เป็นเรื่องคั่นที่เป็นการเชื่อมนะครับบรรดาธรรมิกชนนะครับ 144,000 คนที่พระเจ้าทรงเลือกสรรและประทับตราพวกเขาไว้ที่หน้าผากและบรรดา ประชาชาติที่นับจำนวนไม่ได้ที่เข้ามานะครับทุกคนล้วนแต่สวมชุดขาวเราเข้าใจแล้วว่าบรรดาคนเหล่านี้เป็นคนที่พระเจ้าทรงเลือกสรรเป็นคนที่มี คุณค่านะครับเป็นคนสำคัญในสายพระเนตรพระเจ้าและวันนี้ครับ เรากำลังจดจ่อว่าการแกะตราดวงที่7แล้ว อะไรจะเกิดขึ้น หนังสือม้วนจะถูกเปิดออกหรือไม่ เราครับเราไปดูพระเจ้าพระเจ้าด้วยกันในพระธรรมวิวรณ์บทที่8นะครับข้อ1ถึงข้อ5ครับ พระธรรมวิวรณ์บทที่8ข้อ1ได้กล่าวไว้ว่า และเมื่อพระเมษโปดกทรงแกะตราดวงที่7ในสวรรค์ก็เกิดความเงียบขึ้นประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วข้าพเจ้า เห็นทูตสวรรค์ทั้ง7องค์ที่ยืนอยู่เฉพาะพระพักตร์พระเจ้านั้นได้รับมอบแตรทั้ง7พี่น้องครับพระวจนะพระเจ้าสองข้อนี้ เราเห็นว่าการแกะตราดวงที่7เป็นสิ่งที่เมื่อเราอ่านมาและข้าพเจ้าก็เชื่อว่ายอห์นที่เห็นนิมิตในเวลานั้น ก็กำลังคาดหวังเหมือนกันว่า เฮ้ย หลังจากแกะตราแล้วเนี่ย จะได้เห็น การเปิดเผย สิ่งที่อยู่ในหนังสือม้วนใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้น ตั้งแต่ตราดวงแรกถึงดวงที่6เป็นการเปิดเผยความตกต่ำของโลกตามลำดับถูกไหมครับ จากนั้นนะครับจะแกะตราดวงที่7ก็เห็นนิมิต 144,000 คนและบรรดาประชาชาติทั้งหลาย ดังนั้น หลังจากที่มันเป็นสปดก แกะตราดวงที่7แล้ว ผิดคาดครับ ทั้งเราในฐานะผู้อ่านและยอห์นผู้เห็นนิมิตก็ผิดคาดเพราะเกิดอะไรขึ้นครับ ความเงียบประมาณครึ่งชั่วโมง ความเงียบครึ่งชั่วโมงนี้ครับ ถ้าเราอ่านกันมา และพิจารณาและยอห์นเองก็กำลังลุ้น พี่น้องครับ เราคิดว่าความเงียบเนี่ย มันน่าจะ จบแล้วใช่ไหมมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วใช่ไหม แต่ปรากฏว่า สิ่งที่เราประหลาดใจก็คือ พระเจ้าไม่ได้เปิดเผยสิ่งที่อยู่ในหนังสือม้วนครับ แต่พระเจ้ากำลังเปิดเผยเรื่องราวต่อไปโดยการมอบแตรทั้ง7แตรทั้ง7คัน ให้กับใครครับให้กับทูตสวรรค์ทั้ง7องค์ นะ ทูตทั้งสวรรค์ทั้ง7องค์นี้ได้รับมอบแตร พี่น้องครับ แตรทั้ง7ที่รับมอบนี้ กำลังเชื่อมไปยังเหตุการณ์ครั้งใหม่ กำลังเปิดเผยถึงเหตุการณ์ ครั้งใหม่เหตุการณ์รอบใหม่ ซึ่งขยายเรื่องราวจากการแกะตราทั้ง7นั้น ทูตสวรรค์ที่ยืนอยู่ เฉพาะพระพักตร์พระเจ้า เขาได้รับแตรนี้มาจากไหนครับ ได้รับมาจากพระเจ้า ดังนั้นเป็นการบ่งบอกว่า แตรนี้คือสิทธิอำนาจที่พระเจ้าทรงมอบให้กับเขา การเป่าแตร หมายถึงอะไรครับ เวลาจะออกรบใช่ไหม มีการเป่าแตรใช่ไหมใช่ครับ ออกรบส่งสัญญาณเพื่อทำสงครามครับ เป่าแตรเพื่ออะไรครับ เพื่อ การใช้ในศาสนพิธีการถวายบูชาแด่พระเจ้า ใช้แตรครับ อะไรอีกครับ การเป่าแตรเหมือนเป็นการบ่งบอกสัญญาณเตือนที่มาจากพระเจ้า ครับการเป่าแตรเหมือนอะไรครับ เป็นการนมัสการพระเจ้าด้วย ครับเอาละครับ พี่น้องครับการเป่าแตรนี้ จะอย่างไรก็แล้วแต่ ในพระธรรมวิวรณ์บทที่8จนถึงบทที่11นะครับจะเห็นว่าการเป่าแตรนั้นเป็นการส่งสัญญาณการพิพากษาของพระเจ้าแล้วครับ ก่อนที่สุดบั้นปลายจะมาถึง การพิพากษา เป็นการส่งสัญญาณเตือนบรรดาประชาชาติทั้งหลาย ถึงหายนะที่เกิดขึ้น เป็นการเตือนบอกว่าต้อง รีบกลับใจ รีบกลับใจก่อนที่ วันแห่งพระพิโรธจะมาถึง วันแห่งพระพิโรธครับเป็นวันแห่งความน่าสะพรึงกลัว ดังนั้น สิ่งที่ยอห์นเห็นนิมิตนั้น เป็นการเปิดเผยเรื่องราวครั้งใหม่ครับและมีอะไรครับพี่น้องครับ นะ ดูต่อไปครับในข้อ3บอกว่า และทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่ง ถือกระถางไฟออกมาและยืนอยู่แท่นบูชา อยู่ที่แท่นบูชาพระเจ้าประทานเครื่องหอมมากมายแก่ทูตองค์นั้น เพื่อให้ถวายร่วมกับคำอธิษฐานของธรรมิกชนทั้งหมดบนแท่นบูชาทองคำที่อยู่หน้าพระที่นั่งนั้น ข้อ4บอกว่า และควันเครื่องหอมนั้นก็ลอยขึ้นไปพร้อมกับคำอธิษฐานของธรรมิกชนทั้งหลาย จากมือทูตสวรรค์สู่เบื้องพระพักตร์ของพระเจ้า ข้อ 5 บอกว่า แล้วทูตสวรรค์องค์นั้นก็นำกระถางไฟไปและเอาไฟจากแท่นบูชามาใส่จนเต็ม แล้วโยนลงไปในแผ่นดินโลกทำให้เกิดฟ้าร้องเสียงครืนครืนฟ้าแลบและแผ่นดินไหว การถวายเครื่องหอมบูชาพร้อมกับคำอธิษฐานของธรรมิกชนนั้น เป็นกุญแจสำคัญครับ ยอห์นใช้ภาพของเครื่องหอมที่ถูกบรรจุไว้ในชามทองคำเป็นสัญลักษณ์ของคำอธิษฐานของธรรมิกชนทั้งหลายครับ และคำอธิษฐานนี้ครับ โดยทูตสวรรค์องค์หนึ่งฮะ ทูตสวรรค์องค์หนึ่ง นำกระถางไฟออกมา เห็นไหมครับ นำกระถางไฟออกมาและยืนอยู่ที่แท่นบูชา ทูตสวรรค์องค์นี้ทำอะไรครับ ทำหน้าที่เหมือนเป็นปุโรหิตครับ ทำหน้าที่เหมือนปุโรหิต คือนำเครื่องหอม มาถวายแด่พระเจ้า พี่น้องครับ แต่พระเจ้าพระองค์ได้ประทานเครื่องหอมมากมายแก่ทูตองค์นั้นด้วยเพื่อ ร่วม ถวายร่วมกับคำอธิษฐานของธรรมิกชนฮะ ถ้าเราย้อนไปในวิวรณ์บทที่5ข้อ8ได้พูดถึงคำอธิษฐานนะครับของบรรดาธรรมิกชนเดี๋ยวผมย้อนดูนิดนึงนะครับ วิวรณ์บทที่5ข้อ8วิวรณ์บทที่ ไม่มีนะครับวิวรณ์บทที่5ข้อ8บอกว่าไงครับ บอกว่า คำอธิษฐานของธรรมิกชนซึ่งเป็นเหมือนเครื่องหอมอันเป็นสัญลักษณ์ของกลิ่นหอมอันเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าเห็นไหมฮะ นี่คือ กลิ่นหอมที่พระเจ้าพอพระทัย พี่น้องครับ ยอห์นให้ความสำคัญกับคำอธิษฐานของธรรมิกชน ยอห์นใช้คำเน้นนะครับ บอกว่าคำอธิษฐานของธรรมิกชนบางคนหรือเปล่าไม่ใช่เลยครับเป็นคำอธิษฐานของธรรมิกชนทั้งหมด นั่นแสดงถึงความใส่ใจของพระเจ้า ที่พระองค์ทรงฟังคำร้องทูลของบรรดาธรรมิกชนอย่างพวกเราเนี่ยนะครับทุกคนทุกคนไหมครับทั้งหมด คือทุกคนครับพี่น้องแท่นบูชาทองคำนี้หมายถึงอะไร แท่นบูชาทองคำนี้ น่าจะหมายถึง แท่นบูชาที่เราอ่านในพระธรรมวิวรณ์บทที่6ข้อ9ใช่ไหมครับที่พูดถึง การ ถูก ฆ่าของบรรดาธรรมิกชนของบรรดาคนที่ ตายเพราะยึดพระนามของพระเยซูคริสต์ไว้มั่นยึดคำพยาน ฝ่ายพระเยซูคริสต์ไว้มั่นนะครับคนเหล่านี้ถูกฆ่าตายดังนั้นครับแท่นบูชาทองคำเหล่านี้ น่าจะเป็นเหมือนคำอธิษฐานของบรรดา คน ของพระเจ้า นะครับที่ยังยืนหยัดเชื่อมั่น ในพระวจนะของพระองค์ คนเหล่านี้ครับ รอคอยความยุติธรรมรอคอยการพิพากษาของพระเจ้าที่พระองค์ ยังไม่ตอบ ที่คนเหล่านั้นบอกว่าเมื่อไหร่พระองค์เจ้าข้าอีกนานสักเท่าไหร่พระองค์จะทรงพิพากษา ถึงเวลานี้แล้วครับ ถึงเวลานี้ที่คำอธิษฐานของบรรดาธรรมิกชนเหล่านั้น ไปถึงพระเจ้าแล้ว และคำพิพากษา ของพระเจ้าจะเกิดขึ้นไหมครับจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนพี่น้องครับคำอธิษฐานของผู้เชื่อสำคัญไหมครับ สำคัญอย่างมาก นะฮะของพระเจ้า คำอธิษฐานสำคัญอย่างมากต่อ พระเจ้า พระเจ้าใส่พระทัยครับ พี่น้องครับ พระเจ้าพระองค์ทรงให้ทูตสวรรค์องค์หนึ่งนำกระถางไฟไปทำไมครับ เอานำกระถางไฟไปพร้อมไฟกับไฟจากแท่นบูชามาใส่จนเต็มแล้วโยนลงไปในแผ่นดินโลก หมายความว่าอย่างไรครับทำไมต้องโยนในแผ่นดินโลก หมายความว่า จุดเริ่มต้นของการพิพากษาเกิดขึ้นแล้วครับ เกิดขึ้นแล้วจะมาพร้อมกับ แตร นะครับการเป่าแตรทั้ง7นำไปสู่การพิพากษาพี่น้องครับแตรที่1ถึงแตรที่6นั้น บอกเราครับว่าจะนำไปสู่การพิพากษา ใช่ไหมครับ เอาละพี่น้องครับ มาถึงตรงนี้แล้ว เรามาดูครับว่านักศาสนศาสตร์แต่ละสายแต่ละฝ่ายนั้น เขามองเหตุการณ์ในพระธรรมบทที่8นะครับวิวรณ์บทที่8ข้อ1ถึงข้อ5นี้อย่างไรกันบ้าง นะครับพระธรรมวิวรณ์บทที่1บทที่6ข้อ1เนี่ยนะครับที่บอกถึงความเงียบที่เกิดขึ้นเป็นระยะเวลาครึ่งชั่วโมงเนี่ย นักวิชาการ นะครับมองยังไงบ้างครับ พี่น้องครับนักวิชาการในยุคเริ่มต้น นะฮะ เขามองไปยังอนาคตครับสายอนาคตนิยมบอกว่าไงครับ บอกว่าความเงียบครึ่งชั่วโมงนี้ หมายถึงว่า พระเจ้ารอครับ รอเวลา ที่ การตัดสินลงโทษ บรรดาคนที่ข่มเหงผู้เชื่อครับ เพราะเวลานั้นครับ บรรดายุคของ ปิตาจารย์ในยุคแรกเนี่ยเขาก็มองมาอย่างอนาคตว่า เพราะเขากำลังเผชิญอะไรครับเผชิญความทุกข์ยากเผชิญการถูกข่มเหงอยู่ฮะ และก็มองว่าเมื่อไหร่พระเจ้า จะพิพากษาเสียที และความเงียบครึ่งชั่วโมงนี้แหละ หมายถึง ผู้พิพากษา กำลังรอการตัดสินฮะ นี่ครับสายอนาคตนิยมเชื่อแบบนี้ครับ นะฮะ และจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ เกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้า นะครับในอนาคตข้างหน้า เอาละครับแล้วกลุ่มนี้มองคำอธิษฐานของ บรรดาธรรมิกชนว่าอย่างไรบ้างนะครับ เป็นคำอธิษฐานของบรรดาผู้ที่เสียชีวิตโดยความเชื่อครับ นะครับและถูกฆ่าโดยปรปักษ์พระคริสต์คือคนที่ไม่ยอมรับเครื่องหมายของสัตว์ร้ายครับ นะอาจจะตีความหมายจะเป็นเนโร หรือใครก็แล้วแต่ นะครับ คนเหล่านี้เสียชีวิตโดยปรปักษ์ของพระคริสต์นะดังนั้นคำอธิษฐานของบรรดาคนที่ พลีชีพเพื่อความเชื่อนะครับ คนเหล่านี้ นะครับส่งคำอธิษฐานถึงพระเจ้านะครับเอาละมาดูต่อไปครับ สายอดีตนิยม นะครับก็มองไปย้อนหลังครับว่า ในประวัติศาสตร์ของยิวประวัติศาสตร์โรมันเนี่ย เกิดอะไรขึ้นบ้าง ความเงียบ น่าจะหมายถึงช่วงเวลาที่ เยรูซาเล็มถูกอาณาจักรโรมันเข้ามากรีธาทัพปราบกบฏในกรุงเยรูซาเล็มในช่วงปี 67 ถึง 70 นะครับ และเยรูซาเล็มล้มลงครับพังพินาศ พระวิหารเรียบราบคาบเป็นหน้ากอง และเกิดความ ตายเกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นอย่างมากครับกับคนยิว แล้วทุกอย่าง เงียบไปครับ นะครับกลุ่มอดีตนิยมบอกว่าความเงียบที่เกิดขึ้นนั้น มันเกิดขึ้นไปแล้วครับ เอาละ สายประวัติศาสตร์นิยมครับก็มองมาดูในประวัติศาสตร์ของโรมันประวัติศาสตร์ของคริสตจักรว่าช่วงของความเงียบเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงปี ศตวรรษที่4ครับคือปี324ถึงปี395นะครับในช่วงเวลาที่คอนสแตนตินมีชัยชนะครับช่วงเวลานั้น อาณาจักรโรมก็กลับกลายเป็นอาณาจักร ที่ยอมรับ ความเชื่อของพระเยซูคริสต์ครับ นะฮะเพราะนั้นช่วงเวลาความเงียบคือช่วงเวลาที่คอนสแตนตินมีชัยชนะเหนือจักรพรรดิ นะครับจักรพรรดิซีลิเนสนะครับ ลิซิเนสนะ ขอบคุณพระเจ้าครับพี่น้องครับและคำอธิษฐานครับสายประวัติศาสตร์นิยมนี้มองว่าไงครับมองว่าเป็นคำอธิษฐานของคนยิวนะครับขอไปของคริสเตียนนะครับ ที่อยู่ในโรมและ พลีชีพเพราะความเชื่อเพราะว่าในสมัยนั้นนะครับ กรุงโรมเองลุกเป็นไฟเนื่องจากว่าข่มเหงนะครับคริสเตียนอย่างมาก คริสเตียนที่อยู่ในกรุงโรมพี่น้อง นะครับ ไม่มีอัครทูตคนไหนไปก่อตั้ง ที่กรุงโรมนะครับแต่เกิดจากบรรดาผู้เชื่อ นะที่มานมัสการพระเจ้าในช่วงปัสกาในช่วงวันเพนเทคอสต์นะครับ และคนเหล่านั้นก็กลับไปและบุกเบิกก่อตั้งคริสตจักรสร้างเป็นกลุ่มความเชื่อที่กรุงโรมและคนเหล่านี้ก็มีความเชื่อเข้มแข็งจนกระทั่งสามารถทำไม ยืนหยัดความเชื่อแม้ถูกฆ่าตายนะครับ เอาละครับ กลุ่มสัญลักษณ์นิยมครับกลุ่มนี้มองเป็นยังไงครับความเงียบเชิงสัญลักษณ์ว่า เวลาพายุจะมาเนี่ยลมที่มันนิ่งนะครับ มันเท่ากับความแรงของพายุ ยิ่งนิ่งเงียบเท่าไหร่ ลมพายุยิ่งแรงมากเท่านั้น กำลังสะท้อนถึงการกดขี่ข่มเหงของคริสเตียนที่เกิดขึ้นทุกยุคทุกสมัยใครก็แล้วแต่ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ใครก็แล้วแต่ที่ไว้วางใจในองค์พระเยซูคริสต์ คนนั้นจะถูกข่มเหง ทุกยุคทุกสมัยตลอดประวัติศาสตร์ 2,000 ปีที่ผ่านมา พี่น้องครับ ดังนั้น การแกะตราดวงที่7นี่นะครับ กำลังบอกเราว่า พระเจ้า ได้เริ่มต้นการพิพากษาของพระองค์แล้วครับ พี่น้องถ้าเราเห็นว่า บรรดา เหตุการณ์ต่างๆการแกะตราทั้ง6อย่างนั้นเกิดขึ้นทั้งหมดแล้ว ถ้าเรามองแบบนี้นะครับเรามองแบบประวัติศาสตร์นิยมเรามองแบบอดีตนิยม และเรามองแบบอนาคตนิยมที่มาถึงแล้ววันนี้ มาถึงแล้ว สงครามเกิดขึ้นแล้วการกันดารอาหารเกิดขึ้นแล้วข้าวยากหมากแพงเกิดขึ้นแล้วโรคระบาดเกิดขึ้นแล้ว นะครับ สี่บุรุษอาชาไนยได้ออกมาปรากฏทั้งหมดแล้วถ้าเราเชื่อแบบนั้น ตอนนี้ เรากำลังอยู่ในครึ่งชั่วโมงของความเงียบอยู่หรือเปล่า พี่น้องครับ ขอพระเจ้าช่วยเรา ที่เราจะมีสายตาในฝ่ายวิญญาณ ว่าไม่ว่าเหตุการณ์ใดๆก็เกิดขึ้นไป พระเจ้าทรงมีพระสัญญาพระองค์ต่อบรรดาธรรมิกชนว่าพระองค์ไม่ทอดทิ้งเราพระองค์ทรงอยู่กับเราและคำร้องทูลของเราทุกอย่าง พระองค์ทรงฟังครับพี่น้องครับไม่ว่าเราจะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าทุกยากลำบากแค่ไหนอยู่ในถิ่นทุรกันดารอยู่บนภูเขาอย่างไรวันนี้พระเจ้าพระองค์ทรงฟังครับพี่น้องครับเอาละครับเวลาหมดเวลาเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราพบกันใหม่มาดูการแกะตราขออภัยครับมาดูแตรนะครับทั้ง6คันด้วยกันที่นะครับเป่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างวันพรุ่งนี้พบกันครับขอพระเจ้าทรงอวยพรครับ